Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Kinda sloppy. You can beat me?
มาโอเคน้องครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผมช็อปเปอร์คุงมาแล้วกันดั้มฟูบูทเจ
จากที่ปัญหาการดาวน์โหลดแม่งเยอะชิบหาย
ดาวน์โหลดโคตรนานอะไอ้เหี้ยแล้วเกือบหาเกมไม่เจอเลยนะแม่งสุดๆแหละ
ไม่คือก่อนก่อนจะดาวน์โหลดได้นี่แม่งปัญหาเยอะว่ะ
อ่าฮะตอนนี้ก็อยู่ช็อปช็อปเปอร์คุงและเกตนะสองคนเพราะว่าคือจริงเกมนี้เป็นเกมที่พี่บินสนับสนุนมาก็คือ
เขาออกตังค์ให้อีกแล้ว
เอาเอาตังค์ให้อยู่แล้ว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 ก็แชร์ให้เราเออเราก็โหลดไปเพราะเรายังไม่ซื้อแผ่นเดี๋ยวพี่ก็ซื้อแผ่นทีหลังแล้วกันจะได้ออนไลน์ได้อะไรเงี้ยตอนนี้ยังออนไลน์ไม่ได้นะก็
เออ
ก็ตอนนี้อยู่ช็อปเปอร์คุงเกตเพราะงั้นจะยังไม่เล่นสู้กันเล่น arcade ก่อนนะเชิญ
เล่น arcade เล่น arcade sample ให้ดูก่อน
อะไรวะ
ก็
ออนไลน์ได้ด้วย สองคนนะ
เออนั่นแหละ ก็มั่วๆไปก่อนเถอะ เพราะเราอ่านญี่ปุ่นไม่ออก
อือหือ เพียบดูตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่มีเวลาไหมไม่มีโอเคตัวใหม่ที่โผล่มาเนี่ยมีเกียน
ไม่มี เยี่ยน
ใครที่ดูกันพาบิลไฟเตอร์ก็จะเห็นอ่า
อันนี้ random
อ๋อเฮ้ยมีเลือกคอร์สได้ด้วยอ่ะ
random อันนี้ random select
ไม่ไง random select อ๋อโอเค
เขาเลือกว่าเป็นให้ random cost เท่าไหร่เออ
คอร์สเท่าไหร่ เฮ้ยดีนะดีดีแล้วเพิ่มระบบนี้เข้ามาแน่ตัวใหม่จีอง
หรือ ยอง
ชาแม่งสีชมพูหวานแหววเข้ากับวาเลนไทน์
แดงจบเลยแล้ว
<laughs> เฮไซเซต้าเซต้ามีเพิ่มเพิ่มนี่ Mark ทูของของอะไรนะ
มาร์คทู เอมมา
เอมม่า แล้วก็ไอ้นี่ <laughs>
ก็เป็น แมลงสาบรุ่นแรกแล้ว ทำไม
ผู้บุกเบิกแมลงสาบไงมึงตายยากมากเลยกูบอกตรงในการ์ตูนแม่งแล้วก็เพิ่มดิโอของ
เออ ดีโอของซิโลโค
ของซีล็อกโกไอพูดมาก ภาคเซต้าดับเบิลดับเบิลเซต้าไม่เพิ่ม
เซต้าไม่เพิ่มเออเซต้าเพิ่มเพิ่มตัวเดียว
อ่าลูกน้องของฮามาน
แซกสามของลูกน้องฮามานซึ่งไม่รู้ชื่อที่อะไรอ่ะไม่ไม่ยังไม่ได้ดูอ่ะเออ
ก็ยังไม่ได้ดูนะ โอเคเซตดาวภาคชาเคาน์เตอร์ไม่เพิ่ม เอฟ เก้าสิบเอ็ดก็ไม่เพิ่มวิกตอรี่เพิ่ม
เอฟเก้าเอ็ดไม่เพิ่ม วิกตอรี่เพิ่ม V V ธรรมดา
วีธรรมดาตัวนี้วีธรรมดาแล้วก็ตัวบอสผู้หญิงคนนี้
อ่า ตัววอลผู้หญิงซึ่งไม่รู้ชื่ออะไรอีกอ่ะไม่ได้ดู
อ่า ยังไม่ดูเหมือนกัน จีกันดั้มจีกันดั้มเพิ่มสปีเกล
เพิ่มสปีเกล
แล้วก็วิงเซโลเพิ่มอีเพียน
ส่วน วีซีโร่ ไม่คือวิงซีโร่คือเป็นเอาซีรีส์เอามาเป็นซีรีส์เพิ่มอ่ะ
อ่าฮะ
เพราะของฟิลบูธธรรมดาเนี่ย
ฟูบูจะมีแค่เอลิทบอล
เอเลดวอลแต่นี่คือวิงธรรมดาจะมีวิงซีโร่กับอีเปียน
วิงธรรมดา กับอีเพียน ส่วนอันนี้ก็ไม่เพิ่ม
เอเลดวอลไม่เพิ่ม
ไม่เพิ่ม X เพิ่ม
เอ็กกันดั้ม
Divider
เอ็กดีไวเดอร์เออ
ลุง
นั่นแหละ
โลแวนโคเทเลยลุง เทิร์น A เพิ่มตัวเดียวเพิ่มตัวเดียวไอ้นี่ไงไอ้นี่ไง
เอไม่เพิ่ม ก็เรือเพิ่มเออชื่อตัวอะไรไม่รู้
จำชื่อไม่ได้ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
แต่ ซีด
ซีดเพิ่มฟีสไตเพิ่มฟรีดอมใช่ไหมฟรีดอม
แม่งเพิ่มเยอะไปละ เออฟรีดอม
แล้วก็ ไอ้นี่อะไรนะ
ดูเอล
ดูเอลกันดั้ม
มามาไม่เอา
หมามีอยู่แล้วแล้วก็อันนี้มีสไตฟรีดอม
อันนี้ไทยภาคเดสเลย ภาคเดสเพิ่มไก่อา
นี่เพิ่มไก่อาร์ตัวเดียว
กับนั่นอิมเพา
เอออิมพอลใช่
ลงมาอีกเออ
เอออิมพอลเยอะเนาะ
แล้วก็ใหม่
เจ๊ครับเจ๊จะมาขับทำไมถามจริงเหรอเจ๊
แต่คอร์สพันหนึ่งนะ
แม่งโกงว่ะราคาแม่งถูก ถูกว่ะ
ก็อันนี้ก็เพิ่มภาคใหม่มา Stargazer Stargazer กันดั้มกับ
Star Stargazer อืม อ่าฮะเอาพูดไปดิ
สไตนัว มันก็เลื่อนไปดิ
เออสไตล์นัวอ่ะ
เออ ก็ดับเบิลโอเพิ่มเพิ่ม
ดับเบิลโอ ไม่เพิ่มนะ ไม่เพิ่มนะ
น่าจะเพิ่มนี่ไงไอ้นั่นน่ะอาดิออส
เออเพิ่มอาริออสใช่เพิ่มตัวเดียว
กลับไปนั่นไอ้โทนโทนโทนอะไรสักอย่างอ่ะ
ทนเด้เนี่ยมีรีบองรีบองกันดั้มกับ
รีบอลกันดั้มโทนโทนอีกโทนอีก
ทนเด้ทนเด้กับสวายไออาร์เชอร์เอออาร์เชอร์สวายมันนั้นนี่หว่าไม่ใช่เออโอเคควอนต้าไม่เพิ่ม
อันไอ้ข้างบนเป็นอาร์เชอร์อันนี้อาร์เชอร์ ฟันตามไม่เพิ่มแม่ง
อืม
กัก
ยูนิคอนยูนิคอนเพิ่มบัญชี
ยูนิคอนเพิ่มแบนชีกับ
โนเซโซลูอ่าแหมดูกันจังพวกเรานี่เนาะ
โรเซโซโล เออ
อ่าอันนี้ War in Pocket ไม่เพิ่ม Star Memory
ไม่เพิ่มอันนี้เพิ่ม จี ดีศูนย์สาม
นี่ไง จีสาม
กับกับเวลาเทละ
นี่ไงไอเจแม่งบอกตรงอัพดาวทานเจไม่ออกจริงดูในการ์ตูนกาโตไม่ใช่
ส่วนศูนย์แปดทีไม่เพิ่ม
ไม่เพิ่มอันนี้
อีกูไม่เพิ่ม
อีลูไม่เพิ่ม
อันนี้ เอ็ม เอส วี
จอห์นนี่เลเดน
ตอนนี้ไรเดน
มันคือใครอยากรู้จริงไอ้เนี่ยบอกตรงกูไม่เข้าใจเลย
รู้แค่ว่ามันเก่งก็พอ
อะไรวะ
ที่จริงมันมี
อ่า
ดี แอล ซี ชินมัตสึนางะอีกแต่ไม่มีตังค์ซื้อ
อ่าเดี๋ยวค่อยซื้อทีหลังแล้วกันเดี๋ยวพี่ซื้อแผ่นแล้วพี่ค่อยซื้อทีหลังคอสโบนเพิ่ม
คอสโบน คอสโบนเพิ่มเอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ สาม
อันนี้อะไร
ลงมา
อ่าอันนี้ฮะ
เออ
เอ็กซ์ สาม แล้วก็เพิ่มไอซีรีส์ใหม่
อันนี้ภาคบู
บูเดตบูเดตินี่
บูเดส ก็มีบูเดสตินี่กับอีฟิตอะตอม
อ่าฮะ แล้วก็ไฮนิวแล้วก็
ไอมิวอันนี้เป็นอีกภาคหนึ่งภาคอะไรก็จำไม่ได้ชื่อกันดั้มกูยังจำไม่ได้เลย
หุ่นอะไรวะ หุ่นอะไรวะ อะไร
กันดั้มเลยทุกอย่างแหละแต่กูไม่ได้เคยดูอ่ะ
ที่ตัวใหญ่ๆใช่ไหมเออแล้วก็อันนี้เพิ่ม
เออ อาเจเลฟเฟมเพิ่มอะไรโกเฟมมา
โกเฟมใช่ป่ะ
เออโกเฟมอามาสึ
อ่าแล้วก็เอ็กซ่ากันดั้มตัวพิเศษของซีรีส์ original original
อ๋อซีรีส์ซีรีส์ซีรีส์ของ original ของมันก็มีเอ็กซ่ากันดั้มแบบไทไทองไทเอฟไทหายเหี่ยวเหี่ยวอะไรแม่งโกโบน
ก็เหมือนไอ้บอสภาคก็เป็นบอสที่เล่นเจอกันนะแต่นี่เป็นตัวมันก็ให้เราเล่นได้อะไรเงี้ยโอเคซึ่งพี่จะเล่นเป็นเล่นตัวไหนดีเอ็กเซียแล้วกันเอ้ยแต่ต้องเล่นตัวใหม่ดีเนาะใช่ไหมเออเราแบบต้องโชว์ตัวใหม่นิดนึงเอาอะไรเดี๋ยวไม่แพงเฮ้ยไม่แพงนะสองพันห้าเองอ่ะบัญชีอ่ะ
เออนั่นแหละ นั่นแหละ เออ สองพันห้า
เอาใครเดียป๋าแนะนำหน่อยดิ
ก็แล้วแต่เลย
<laughs> เอาใครเดีย
กูก็ไม่รู้จะแนะนำอะไรให้แม่
วิงเซโร่ไหมไม่เอาอยากให้กาแฟเล่นเองละกันเราไม่เล่นหรอกเราไม่แย่งมันเล่น นี่อะไรดีวะ
เพราะต้องนึก
นี่คือไม่ได้คิดเลยนะว่าจะเล่นตัวอะไร
ไม่เพราะต้องนึกถึงตอนบอสด้วยว่าว่าบอสบอสประชิดแม่งก็ไม่ work อยู่แล้วใช่ไหม
ก็จริงไม่เอ็กเซียก็พอสู้ได้เอาเอาเอา
เอาตัวใหม่ก็ได้ตัวใหม่แหละ
ตัวใหม่ตัวใหม่เอาตัวไหนดี
เอาคิดว่าอะไรหมอ
เอ่อเอาปัญชีแล้วกันนะให้กูปัญชีแล้วกัน
เออเอาเลยกดโอไป มีระหว่าง Assault Burst กับบัสเออ
อ๋อ ระระบบระบบใหม่ Assault กับ Burst Assault เนี่ยคือถ้ากดจะได้จะได้กระสุนเพิ่มป่ะใช่ไหมไม่ไม่ใช่
เน้น
Assault ได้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  boost เพิ่ม
เออ
ส่วน Burst ได้กระสุนปืนเพิ่มไว้กูเอา
เหมือนกับว่า A A นี่เน้นเน้นประชิด B นี่เน้นยิง
อ่าเอาถึงยิงครับกูจะยิงมีเลยเปล่า
คุณต้องกดสตาร์ท
อ่ะตาป๋าเลือก
อ๋อไม่ต้องกดสตาร์ทนะ
ก็เลขสองคนแล้วไงเลือกเลขสองคนแล้ว
ก็คงไม่พ้นเนี่ย อีเพียน
บ้า
เพราะ
อีเพียนเหรอตัวเธอ
จะเล่น master ก็ไม่ใช่อะไรอยู่หรือเล่น master
ต้องตัวใหม่ต้องตัวใหม่ไงเออ
เออตัวใหม่เออแอสซอลไป
มาอีเพียนตอนนี้ไม่มีไม่ไม่ไม่มีปืนเลยนะอ่ะอันนี้อะไรวะ
ไม่มีปืนคือ ได้ได้ได้เอาเสีย
นี่อะไรวะ แปดด่านกับแปดด่านคืออะไรวะ
ก็ไม่รู้
เอาแรกไปก่อน เอาเรียกคอร์สเอาคอร์สไหนดีพี่ เอาเคิร์สไหนดี
ก็เอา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 
นี่เลยไหม
B เอา C ก็ได้เพราะ E E กูว่าคงไม่มีใครรอดอ่ะ
E เออฮะ
E คงว่าไม่มีใครรอดอ่ะ
เอา C แล้วกัน
เพราะต่อให้มึงชอบเล่น hardcore ไงกูว่ามึงก็ไม่รอดอ่ะ คือจะไปแรกๆแรกๆจะไปได้สวยพอกลางๆมึงมึงมึงจะเริ่มขยับขึ้นละ <laughs> ขยับขึ้น
ลางๆจะเริ่มยาก ขยับขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้นอะไรเงี้ยโอเคเราก็ระบบเหมือนเดิมนะคงไม่ต้องแนะนำอะไรมากที่อยู่ไม่เราเปลี่ยนจอดีไหมเราเราออกไปเปลี่ยนจอกันดีไหม
เออ เปลี่ยนจอยังไง
ไอ้มันแบ่งครึ่งโลกดิเราแบ่งครึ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 ่งแนวนอนไม่ใช่เหรอ
ไม่เราเปลี่ยนครึ่งข้างอย่างนี้เหรอ
โอเคก็ได้นะเอามาจัดมา
ปกติเราใช้ครึ่งข้างเหรอ
มีอะไรบ้างยูนิคอร์นยิงยิงยิงกระสุนหมดเยี่ยมหมดเลยแท้ป่าดาบโอ้
เนี่ยโผล่มาแบบ ยิงนี่คือสี่เหลี่ยมดีๆนี่เอง
ยิงโอ้ โอ้ ใครยิงกู
โอ้โหมากูโดนฟันรัวเลยสัตว์
เฮ้ยมันฟันสุดมันเก่งว่ะเออ เดี๋ยวดิ ยังเฮ้ยเล็งแปลงแล้วแปลงแล้วแปลงแล้วโอ้โหแปลงเป็นบัญชีเปิดแล้ว
เดี๋ยวแม่งมีไอ้บัญชีลืมไปนี่แม่งแม่งคอมโบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาดาบไปอือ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 เรียบร้อยโอ้โหยังไม่ตายไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอเรียบร้อยเฮ้ย ช่างมันฮะทีประกอบเป็นเพลงเรียกสินะแต่พูดไปพูดไปเรื่อยๆ
เออ
ป๋า support ไม่ต้องห่วง support
support โดนกูดิกู
support support support
เห็นไหมโดนกู แล้วแม่งท่ามันมีท่าอะไรบ้างเนี่ยเออแม่งแทรกทีเดียวตายด้วย
เออ แต่สังโน้สังเกตนะว่าว่าอีพีไม่มีอันอันไม่มีปืนเลยตีอย่างเดียว
เอออีเทียนแม่งต้อง
มาพี่กุตันนั่นเอง เออตัวอะไรวะบัญชีเหรอไม่ใช่เอ็กคอร์ดโบนเหรอ ไม่วะดีดีดี เปียงเปียงเปียงเฮ้ยเล่ง
โอ้ลื่น
ลื่น เล่นพอพอฉากฉากคนเดียวแม่งลื่นนะ เออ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 อ่า
สรุปไอวินซื้อของเหี้ยอะไรวะ
ฮะ อะไรซื้อเฮียอะไร
ไม่สรุปไอวินซื้อรุ่นอะไรวะ
ฮะ
ทำไมทำไมทำไมมีเพลงนี้ด้วย
ธรรมดานะรู้สึกไอวีนซื้อรุ่นธรรมดา ไม่เพลงนี้เพลงมันอันนี้อยู่แล้วไม่ใช่เพลงประกอบเนี่ย
อ๋อ
ยิงช่วย
โดน
ยิงช่วย
กู
ยิงช่วย เอาปลาดาบช่วย
แม่งอีเพี้ยนกูงงกับคอมโบมึงมาก
ยิงช่วย ยิงช่วยอะไรวะแพ้ได้ไงนี่แพ้ได้ไง
คือตั้งแต่แม่งกด กดสามเหลี่ยมทีเดียวคือมันหยุดแค่นั้นมันไม่มีคอมโบต่อหรือต้อง
มันต้องกดสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมมาแล้วเปล่า
นั่นแหละคือพยายามพยายามเป็นไงแต่คือกูโดนฟันตลอด
เฮ้ยกูสบายๆยิงบัญชีกูโคตรเมฟอ่ะ
เอาง่ายๆมึงมีปืนอาวุธที่กูต่อกรได้คือแส้
โคตรเมฟอ่ะโอ้โคตรเมฟอ่ะบัญชีมันโคตรเมฟอ่ะแต่รู้สึกว่ากูยังชอบยูนิคอร์นมากกว่านะส่วนตัวทั้งหมดเพราะว่ายูนิคอร์นปืนกระสุนมันเยอะกว่าบัญชีกระสุนน้อยไปนิดนึงสามนัดเองอ่ะ
เออ ก็ยูนิคอร์นกระสุนมัน reload เองได้คือแบบไม่ต้องรอไม่ต้องรอคือมึงกด reload เลย
อ่าฮะ ใช่โอเคจะมีเรียกขึ้นขึ้นลงซ้ายขวาเอาจะไปกลางสุดๆเลยแล้วกันไปให้สุดขวาเลยแล้วกัน
กลางกลางตรงตรง ไปตรง เราซ้ายตรง
เพลงมันเหลือเกิน โอ้โหแม่งเจอสามเกลือแล้วแม่งเจอลุมเลยนะ
เออแต่แม่งไม่มีให้เล่นอ่ะ
ทำไมทำไมเราถึงลำบาก
เฮ้ยอย่างน้อยมึงทำตัวเอนะ
ยิงก่อนไปเปรียบ นั่นแหละ มึงอย่าขวางกระสุนกูสิเอ้ยโดนกู
เป็นไงเมื่อกี้มึงยิงกูอย่ามา
กูเปลี่ยนตัวก็ได้เฮียเออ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 
โอ้ยแซ่ยาว
เออ โอ้ต้องงานหยาบลุยคนเดียวเลยเนี่ยปาดาบ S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  ไดชูด ฮึบ อ๋ออ๋อเฉียดเฉียดเอาดาบไป S S S
อ๋อบีนี่กู
S มาสองตัวก็งานหยาบก็สู้ครับ เออเออ เฮ้ยยิงอ๋อเรียบร้อยเสร็จหนึ่งศพ กูเอง ยิงยิงเข้าไปหนึ่งนัด ฟาดฟาดฟาดไม่ได้แดกกูหรอกครับโอ้โหสองตัวนี้กูเก็บคนเดียวเลยเนี่ย นี่ฝีมือกูรู้เล่นเนี่ยป่ารู้ป่ะ
เออรู้ก็แหละ
โอ้ยเล็งเล็งบัญชีโบสแล้วอืม
อ๋อบีนี่บูท
ฮะ
กำลังกำลังงงปมอยู่
สังงั้นอ่ะ
อ๋อโอเค
อิช เฮ้ยอิช เอสเอสโอ้ อันนี้สไตล์เหรอ ฟาดฟาดกูแม่งเจ๋งว่ะ เอ้ยจะอุดนกูอีกแล้ว อันนี้กูช่วยอืมเอาไปปลาดาบไม่ปลาดาบปลาออกเฉียงเฉียงอ่ะมันไม่ปลาดาบตรงๆอ่ะ
เฮ้ยเออเออแซ่แซ่โอเคอยู่ ยาวด้วย
แม่งแซ่โคตรยาวอ่ะ
<laughs> นึกถึงมาสเตอร์ว่ะ
เฮ้ยเอาละเอาละมึง
เอาสิเอา
ยิงช่วย
เออมันว่ะ
โกงเหรอมึงโกงเหรอเดี๋ยว
แต่คอมโบกูยังไม่ได้อยู่ดี
ฮะอาจจะต้องกดเร่งเกรดพิเศษเลยเปล่า
ไม่ไม่ต้องไม่จำเป็นกูว่า
มันจะตีตรงไหนมันตีตรงไหน มันตีไหน
โอสตาร์แล้วกัน
โอเคงั้นกู ไซนัวเฮ้ยไซนัว ไม่ไม่เห็นวะเมื่อกี้
ฮะ
ไซนัวไม่เห็นวะ
มีไงแต่มึงไม่ได้เลื่อนให้ดูเออ
อ๋อเหรอขอโทษที เฮ้ยปาดาบไปอยู่ไปอยู่เฮ้ยเอ๊ะ โอ้ยแม่งเจ๋งว่ะท่าขวดเป็นโคตรเท่อะรัวมากอ่ะ โอ้โหแม่งโคตรเท่เจ็ดแม่งโคตรเท่ โอ้
โอเคเริ่ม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 ได้แล้วเริ่มคอมโบเริ่มมาแล้ว
เอาไปยิงช่วยหนึ่งนัด นัดที่สองนัดที่สามปิ้ว นัดที่สี่ปิ้ว เร่งเหรอเอื้อเอื้อนัดแรกเนี่ยใช่ไหมกูไม่ต้องกดเร่งเร่งถ้าไม่ตายเลยเลย นัดให้หนึ่งแถม เรียบร้อย ยืนสบายเลยกูบอกตรง เอื้อขาดครึ่งท่อนสตาร์เกเซอร์ก็ดับไป ทำรู้สึกรู้สึกเกมเร็วขึ้นไหมไม่เร็วนะก็เท่าเดิมนะกูรู้สึก
อืม ไม่เร็วแต่รู้สึกไอเนี้ยลื่น
อ่าจะเลื่อนเลื่อนความอันขึ้นเหมือนเลื่อนยังไงฉากคนเดียวลื่นใช่ไหม
เออฉากฉากจอเดียวลื่น
ก็เข้าใจก็ปกติทั่วไปอยู่แล้วครับก็คือการเล่นคือการที่มันเล่นแบ่งครึ่งจอเนี่ยมันมันคือการที่เหมือนกับเล่นสองสองเปิดเกมสองเกมพร้อมกันอ่ะ
อืม
มันจะดึงสเปคเครื่องมาก
อ๋อเอ็กซ์ตร้าด้วย
extra
แต่เราไม่เอาอยู่ดี
เอาไหนดีแต่ตรงใช่ไหม
สายตรงดิ เออ
อ๋อมันจะมีลงไปเจออะไรนะไอไอ perfect จีอองใช่ไหม
เพอร์เฟกต์ยองหรือไม่ก็ขึ้นบนไปเลยแอสลัก
โอ้เจอแต่ตัว
เฮ้ยระเบิดเก่งนะเว้ย
กิกกี้เจอแต่กิกกี้
ระเบิดเก่งนะเว้ย
ไอพวกขี้ข้าทั้งหลาย เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อน S S
เฮ้ยหางฟาดได้ด้วยผล
S
<laughs> แม่งโดนมีไซเลยวะ
เอาไป เออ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 เรียบร้อยหนึ่งศพ เอากระสุนหมดแม่งกระสุนหมดเร็วมากเลยไม่ชอบอ่ะชอบยูนิคอร์นมากกว่า ชิวชิวชิวโอเค ชิว เอออ๋อกดพุ่งต่อยได้ด้วย เออเออเรียบร้อยดับดินเออ
เรียบร้อยวะ
โอ้เริ่มเป็นไงเริ่มเป็นละเริ่มเป็นแต่กูเก็บสองตัวนะเว้ย
เออ
หน้าที่กูทั้งนั้นเลยเนี่ย
เอ้ยได้ด้วยได้ด้วยคอมโบได้ด้วย
โอ้โอ้ย ลองกองเหรอมึงลองกองเหรอมึงลองกองเหรอเออเรียบร้อย แต่โหลดเร็วนะกระสุนปืนบัญชีชาร์จอะได้อะไร
เฮ้ยแม่ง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 
ชาร์จยิง missile ชาร์จกดชาร์จเพื่อยิง missile เนี่ยนะคุ้มค่าไหมเนี่ยถามจริงเหรอแค่เนี้ย ไม่ได้คุ้มค่าในการยิงเลย นะ is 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 กระเด็นไปกระเด็นไป ยิงยิง ยิง frame rate ตกเลยทีเดียว ว่าอาจจะต้องไปปรับเป็นเป็นแบ่งครึ่งครึ่งแนวนอนมากกว่านะแนวตั้งสุดจะกินสเปคนิดนึงนะกูว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องไปดูที แต่โอเคนะโดยรวมฉากเริ่มสวยก็ดูดู texture พื้นนะจะรู้สึกว่ามันดูดีกว่าภาค Extreme Full Boost ต้องเอาตายมันมึงตายเหรอเฮ้ย
บอกแล้วกูสายประชิดแม่งโดนลอยง่าย
อะไรวะเออยิงเข้าไปอ๋ออ๋ออ๋อ เร่งแล้วเร่งแล้วเออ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 ฟาด
เฮ้ยแม่งคอมโบเดียวตายด้วยว่ะ
เอ้ยเชียวเรียบร้อยโอ้โหเก็บกูไปแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้แม่งแซกลงมาคอมโบทีเดียวตายนี่คืออะไรวะงงมากเลย
อ่ะคอมโบเดียวตายเลือดเต็มเหรอ
เออ
เฮ้ยโกงว่ะ
คือแบบลงลงมาปุ๊บปึ้งโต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 โชะระเบิดแล้ว
เอ้ยแม่งโกงว่ะอีเพียนแม่งโกงว่ะ
โกงเหี้ยอะไรแม่งกว่าจะกด กูยัง
แต่มันไม่มีท่ามันไม่มีท่ายิงไง
นั่นแหละ
เลยเสียเปรียบไง
แต่คือสี่เหลี่ยมนี่คือเป็นบูทอะมันจะหายไปช่วงนึงเลยบูทอะแต่มันเร็ว
เหรอ อ๋อ ต่อไปเจอคิวเบเล่
ไม่ใช่คิวเบเล่
อะไรเนี่ย bonus scene
ประสาทยา
เอาเหรอใช่เหรอไม่เอามีอ๋อ
แต่อันนี้มาเจอดีโอก่อน
เจอพิเศษ bonus scene เฮ้ยดีมากแกคือซิลโคมานานแล้ว <laughs> เกลียดขี้หน้ามัน <laughs> ไม่มีคนขับช่างมันไม่แบบตีหุ่นมันก็ได้รำคาญ
แต่แต่ไม่มีคนขับ
เฮ้ยประกอบแม่งก็มันซะเหลือเกิน โอ้โหมันยิงยิงใกล้ๆนี่จัดก่อนเลยครับ
โอ้โห
จัดก่อนเลยโอ้โดนกู โดนลุมมันเนี่ยแซกเหรอ เออเออโอ้ เออเออหลายคนเหลือเกินเอาใครก่อนดี
ไม่รู้กบแซ่ฟาดก่อนละ
โอเคคนนี้ก่อนเออนี่ก่อนเออนั่นหนึ่งนัดนัดที่สองอืมของหมดตลอด เออปาดาบ S S S เออเออใกล้ๆเออล้มไปอาร์ดีโออืมจิ้ม เออเออเออไม่โดนยิงปาดาบติดด้วยอู้ เออเออเออยิงปิ้วหนึ่งนัด อืมอืมฮึฮึเออต้องตีดีโอนี่หว่า
ไม่งั้นไม่ไหวไม่งั้นไม่เลิกอ่ะ
ก็จัดงั้นก็จัดไปงั้นก็จัดไปโอ้ย อืมหนึ่งนัดเออเออเออ
จะตายแล้วตามตามกูจะกูจะตายแล้ว
เร่งมาก่อนอย่าพึ่ง เออเรียบร้อยเฮ้อ หมูตู้มากเจอนัดเดียวขาขาด
สรุปแม่งถ้าเกิดเมื่อกี้ไม่ตีดีโอกูมาเรื่อยๆเออ
ใช่ แม่งเยอะด้วยนะ ปกติปกติกันดั้มมันมาในโซนได้อีกฝ่ายมันมาได้สามตัวนี่มาสี่ตัว
ห้า
ห้าเลยอะ
ห้าเมื่อกี้ห้า
แม่งเยอะอะ เยอะขึ้นเยอะอะ เยอะขึ้นเยอะ
คือก็คือมาได้เรื่อยๆอ่ะ ก็มันเป็นลูกกระจอกไงเหมือน
ไม่ไง ก็เข้าใจเป็นลูกจ้าแต่ปกติถ้าเป็นภาคที่แล้วมันมาได้แค่สามตัวสูงสุดไงใช่ไหม
แต่ลูกกระจอกเลือดมันน้อยนี่
อือฮึ เรียบร้อย extra scene เพิ่มอ๋อ
อูเดส
อ๋อก็คืออันนี้ไปแล้วแบบอ๋อนี่นี่เองแต่ไม่เราจะเราจะสายกลางไว้ตลอดใช่ไหมอ่า
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ ไม่ใช่ไม่ใช่กษัตริยาเป็นในตัวนั้นของภาคไม่ไม่ของภาคดับเบิลเซต้าเป็นบอสอีกตัวหนึ่งเป็นรุ่นเป็นรุ่นใหญ่อะ
คิวเบเล่
เอ็ม เอ รุ่นใหญ่อะ
เหรออีเมลอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ เอ็ม เอ เอ็ม เอส
แต่มันขึ้นอยูต้อง M A M S ไม่ใช่เหรอ
เอ็มเอสเอ็มเอส เอ็ม เอส ตัวใหญ่
อ่ะฮะบอสซีนด้วย เจอคิวเบเล่
เนี่ยตัวเนี้ย
ชื่ออะไรวะจำชื่อหุ่นตัวนี้ไม่ได้
นั่นแหละ ก็ไม่เคยดูไง
ไม่มันเคยออกในไอ้กันดั้มไปที่ไอ้เซาไงกูเลยจำได้ ยิงไปก่อนหนึ่งนัดแม่งโคตรใกล้เลยกระสุนปืนนี้ เออเออเออ เออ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 เรียบร้อยหนึ่งศพยิงแถมให้หนึ่งนัดโอ้โอ้โอ้ปาดาบ โยกครับยิงอ้ออ้อ ปาดาบ เอส เอส เรียบร้อยเสร็จ อ่ะเก็บเลยพี่เก็บงานอืมโอ้ยโดนโดนกู เฮ้ยมันโดนกูอืมแหม่เฉียดไปนิดนึง
กูหนักใจกับตัวนี้ว่ะกูจะตีมันยังไงวะ
มึงก็เอาแส้ฟาดเอามึงก็เก็บลูกน้องให้กูทั้งนั้นน่ะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเก็บบอสให้
เออ
โอ้โหแม่ง ยิงกันอย่างนี้มึงอย่ายิงกูเลยดีกว่า ศูนย์ปืนกูหมดครับปัญหาปัญหาหลักตอนนี้คือกระสุนปืนกูหมดเออ
เฮ้ยเออ คิวเบเล่คิวเบเล่ตัวแดงรู้สึกจะมีลูกน้องเพิ่ม
อ่าฮะ
ไม่ใช่ลูกน้องเขาเรียกเจ้านายมากกว่า
อ๋อ เฮ้ยกูสู้ยากมากเลยเนี่ยบอกตรงเนี่ยกระสุนไม่มีใช้เลยอ่ะ
เออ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 แม่ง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 
อืมยิงเข้าไป อ๋อ เออ เอ้ยหลบเฉียดไปนิดนึง เออเออ
ไหวไหมคนดี
ก็กูแบบไม่มีกระสุนปืนจะยิงกับมันเลยอ่ะเอา
โอ้โอ้แม่งแม่งแม่ง
ไม่น่าบินไปหามันเลย ปาดาบเร่งฮือ ยิงต่อยิงต่อยิงต่อ เออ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 อ๋อ มันครึ่งหลอดแล้วพี่ ช่วยกันหน่อยก็ดีนะพี่ ล้มละล้มละ เออนั่นจะได้ เพลงประกอบภาคไหนนะภาคซูเปอร์เซต้าใช่ไหม
ภาเซต้าแต่ไม่เซต้า
อ่าฮะ เพราะน่าจะยิงเพลงประกอบ ปิ้ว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  ปิ้วจะหมดละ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 โอ้โห มากันสักขนาดนี้ยิงไปเอาคืนไปเอาคืนไปศูนย์หมดครับศูนย์หมดป่าดาบ
แม่งอัพเวลเยอะว่ะ
ยิงดีม
จะตายหาแล้วจะตายหาแล้วจะตายหาแล้วกูจะตายหาแล้ว
โอ้โห เฉียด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  เรียบร้อย headshot
เออ
headshot ครับ headshot ด้วย
เออ
ตูมเรียบร้อย เฮ้ยเป็นยังไงล่ะ
เกือบตาย
เกือบตายหาแล้วไหมล่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store Game Store for Gamer Steam TKK-Game Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ